สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ มาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft Lucky Block นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับน้องพีน้องเต้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ค่ะนั่นคือน้องแชมป์ KRK นั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
โดนกระทืบ
อ้าวไม่ใช่ผมนี่ว่าลืมไป
โอ้
พี่แชมป์ทำไมอ่ะ ดูดีจิตใจโอ๊ย
นิสัยไม่ดี
โอ้ยดีมากเลยเต้
ดู ดิ
โหกูหายใจออกแล้วเมื่อกี้ขมคอเลย
ฮึ
อ๋อ
ตูดพี่ขวัญ
นอนทำไม
เจ๊ตดใส่หน้าพีอ่ะ
เชิญ
เออกลิ่นรุนแรงไม่ต้องตดก็เหม็นแล้ว
พีพีเฮ้ยแชมป์แชมป์แชมป์มาดูนี่เร็ว
ครับ ครับผม
ปูด
อะไรพูด
ตดไง ตูดให้เอ้ย
ตืบต้องตืบแล้ว
ไอเด็ก
อ๋อ
จังหวะนี้
เอ้ย
อื้อฮือ เจ๊เล่นแรงนะเนี่ย กลิ่นนี้ไม่ธรรมดา
โอเคค่ะกติกา
ค่าค่าเจ้าของรายการแป๊บ
เหมือนเดิมกติกาของเราก็เหมือนเดิมนะคะ ให้เปิด Lucky Block แล้วก็ รอบแรกนะคะ จะนับเพชรทอง iron emerald นะคะ รอบที่สองก็จะเก็บอาวุธแล้วก็มากันนั่นเองใช่แล้วปะ
แบตเทิล เค
ย้ายของก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะให้แชมป์เปิดก่อนเลยเปิดงาน
นะครับโอ้โฮ
ได้เราจะยืนดู
เขียนมา ตัดริบบิ้นครับผมตัดริบบิ้นครับผมตัดเลยครับ
เหมือน ริบบิ้น อา นี่ อันไหนครับผม อ่า เลือกสอง
เอาแล้วแต่ครับ
ไหนก็ได้เอาเลยเอาเลย
นี่อันนี้พี่ยังเหยียบอันเดิมเหมือน
เอา ครับ
อัน
เคย
<chuckles>
อัดรีบเหมือนเดิมนะครับลองดูครับ
อันเดิมเพิ่มเติมคือ ทุบอีกครั้ง
นี่
โอเค
นี่คือความเทพของกล่องนี้เลยก็ว่าได้
โอเค
ดูครับเปิดแล้วครับเปิดงานครับ
หนึ่งสอง สาม
อุ้ย
เป็นไงล่ะ
เอามา
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยได้แอปเปิลทองเลยอะ
ไงล่ะ
เปิดอีกอันนี้เปิดอีกอันนี้เปิดอีกอันนี้
อุ๊ย อุ๊ย อัน อีกอัน นี่ ๆ อันนี้นะ
ว่าตกลาวาแน่เลยเนี่ย
เออ
อา <chuckles>
อื้อหือได้เบ็ด
โอ้ยได้เบ็ด
เบ็ดตกปลา
ได้เบ็ด
ตกเบ็ดเลยแชมป์ฟินเลยทีเดียว
ตัดไหมพี่
แชมป์ตกเบ็ด
เฮ้ย ไม่เอา
ไปดูดีกว่า
เฮ้ย
โอ้โหอันแรกได้ lucky potion
ไอ้เค้กกูฆ่ามึงตอนนี้แหละ
โอ้โห
เฮ้ยอย่าเป็น lucky กากาก
ฮะ
lucky ไม่บวก attack
ได้ของดีกันน่ะไปแล้วไม่สนใจใครแล้วเปิดแล้ว
อ๋อ อาไป
เปิดมั่งดิ
ไปไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
แป๊บ
เฮ้ยได้เพชร
เยสได้ธนู
ได้เพชรได้เพชร
ธนูลักกี้ครับ
เดี๋ยว โอ้โฮอ้าว
คิกี้ไหม
ใครได้เพชรใครได้เพชรอ้าวแชมป์วางลืมบอกว่าให้วาง
เรา
อันนี้ก็ดุดดุดดุด
เฮ้ โชคร้ายแล้วแต่
โอ้ยพี่ขวานเขาก็ไล่จะไปเอาเพชรเลย
ตายคู่เลยนะ
เขาขอโทษ
เฮ้ย พี่ขวัญ
เขายังไม่ได้อะไรเลยอ่ะฮะอะไรหรอ
พาญาติมาฝาก <chuckles>
เดี๋ยวไปฆ่ามันให้ก่อนมาเรามาลุมฆ่าดีกว่าไอ้ป๊อป้
โอ
ไอ้ป๊อป
อย่างแมน อย่างแมน
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
แค่ตีก็สะท้อน damage แล้วอะ
อุ๊ยอุ๊ย
ไอ้บ๊อบ
อุ๊ย อย่า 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 อย่าลาม อย่าลาม
อ๋อตีสะท้อน damage ว่ะ
ว่าทำไม
<chuckles>
มีรังแกเขาอ่ะ
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
บอปัดเป๊ะ
ตอนนี้มีใครได้แบบว่าเพชรหรือยังครับผม?
ไอ้ห่าเคะ
ได้แล้วได้แล้วอันหนึ่ง
เต้ มีมีพีได้เฮ้ยโยน
โอ้โฮนี่
โยน
โอ้ยเชี่ยแล้ว
อุ้ยอุ้ยเปิดระเบิดบ๊อบตายไม่ตายว่ะ
<chuckles>
บ๊อบไม่ตายอ่ะ
โอ้เขาฆ่าแก๊สทันพอดีเมื่อกี้แก๊สขึ้นมา
มีแบบนี้ด้วยอ่ะท่านผู้ชม
โอ้โหไนสติ๊ก
เอาตายแล้ว เอ้าได้เห็ดมาทำไมเนี่ยเห็ดอลิซาบีไม่อยากกินอู้ได้เพชรแล้ว
ทิ้งไปไม่เก็
เดี๋ยว
ปี
อ่าได้เพชรแล้วเอาไปเก็บก่อน
อันเดอร์บิ๊กบิ๊ก
โอ้ยได้แต่อะไรเนี่ย
จุ๊บ
<laughs>
ดี
อืม
โอ้ยได้หมา
มีหมา
อันนี้ไม่ดีแน่นอน
เต้ทำไมเอ้ยเพชรทำไมพีทะลึ่งจังอะทำไมได้หมาแล้วอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยทำไมเอาไปทำอะไร นี่
ตกปลาแล้วไปตกเบ็ดไหม
ตกเป็ด
ได้หมากับแมวน้องหมาน้องแมว
นี่นี่หลบนะหลบนะหลบนะ
โอเคโอเคเข้าไป
เอาเสียม
ได้เพชรแน่เลยอ่ะ
เรา
อ้าว
โอ้ได้อาหาร
ไม่ได้อะไรหรอ
มั่งหิว
ได้ potato เหรอ
ได้อาหารครับเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าเด็ดครับผม
อุ้ยเขาก็ได้หมาเหมือนกัน
อ้าวแอปเปิลทอง
อุ้ยโชคดีนะโชคดีนะว้าย
ระเบิดกูไม่ช่วยด้วย
โอ้ ยพี่ขวานหมากับแมวเขาตายหมดเลย
เขาก็ตายเหมือนกันเขาขอโทษเตง
เจ๊แอปเปิลผม
โอ้ยน้องหมาน้องแมวเขาว่า
เขาขอโทษ
เอว
เจ๊แอปเปิล
กัน
ตายเรียบเลย
ผมหายเลย
โอ๊ยโอ๊ยหมามึงกัดกูเลยเนี่ย
สมหน้า
ขออาหาร
เจ๊แอปเปิลผมหายเจ๊จะรับผิดชอบยังไง
พี่น้ำมาก
อาเศษทองนี่คือได้ไหมพี่หรือว่าไม่ได้
โอ้ย เดี๋ยว
เศษทองไม่ได้อะค่ะ
ทำหมาเขาทำหมาเขาเห็นนะเขาเห็นนะ
แอปเปิล
ไม่ได้ทำอะไรหมานะ
ทำหมาเขา หมาเขาตายทั้งฝูงไม่พอยังมาฆ่าอีก
โอ้เจ๊ใจร้าย
อืม
ทำไมเจ๊แอปเปิลทองผมจะรับผิดชอบยังไงเนี่ย
ไปละ
พี่ไม่มีแอปเปิลทองพี่ยังไม่ได้อะไรเลยเต้พี่โชคร้ายมาก
พี่อะไรโอ้จะโอ้โอ้โอ้
โชคร้ายคนเดียวได้ไหม
เร็วเร็วเร็ว
เจ๊
อะไรเหรอ
โอ้ยมันมันไม่ฟังก็ดีละ
ดูมือผม
ขอดีๆหน่อย
โอ้ยวิ่งวิ่งชนลัคกี้บ็อก
คะแนนปะ
แม่งเรือแม่งไม่ได้ดังใจวัยรุ่นเลยดูมันทำดิพุ่งไปไหนเนี่ย
ไปไปโอ๊ย
โอ้ย
สองสามเจ็ด
ทำอย่างนี้
โอ้ย
โห
เกินไปพี่ มันจะมาฆ่าฉันเออ ตายแล้วสอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันจม
ตาย
ขอบ้าง
น้ำไปแล้วจมน้ำไปแล้ว
ลองกันบ้าง
มันจมน้ำไปแล้วมันจมน้ำไปแล้วอย่าให้มันขึ้น
เลยไปไหนเนี่ย
ขอเรือ
<chuckles>
เออขี่เรือไปแล้วก็จอดลงแล้วก็ขุดก็ได้แล้วแต่เอาเท่าที่ขี่ได้
เรือ เฮ้ย นี่โกง
โอ้โอ้เฮ้ย
เฮ้ยได้ค่ะได้ค่ะ
<chuckles> ไม่ได้เอาอ๋อโอเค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 ใส่เรือขี่เรืออ่ะขี่ขี่
ขี่เรือต้องขี่เรือ
ขี่เรือขี่เรือขี่เรือ
เฮ้ยโอ้โห
โอเคไม่ไม่ขี่เรือโอเค
เราจะได้รู้ว่าความยากลำ
เรือมาทิ้งเขาอะ
ไม่ต้องขี่ต้องขี่แล้ว
ต้องขี่
เฮ้ย
ขี่เรือเอ้ยอย่าตีเขาอย่าตี
โอ้เจ๊อย่า มันต้องไม่หมดหรือเปล่าหรือว่า save ได้เลยเจ๊
เฮ้ย lucky potion จมน้ำไปแล้วอะ
ขออันหนึ่งได้ไหม lucky potion เนี่ย
ก็บ้านไปเอาสิ
ลัคกี้ มันจมน้ำไปแล้วอะ
เก็บไว้
ก็ลงไปเอาเลยนี่ไปขี่เรือไปก่อนแล้วจังหวะนี้โอ้ยเรือไม่เรือไม่ไปเรือติด
มันมองไม่เห็นนะพี่ขวัญ
เช้าเอ้ยดับดับดับ <laughs> ลงน้ำไปแล้ว
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
อ้าโอ้ยอุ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 ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทอง
เฮ้ยเหลืออันนี้อันนี้ยังไม่เปิด
อย่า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 
ทอง โอเค
โอ้
โอ้โอ้โห
ทำไมมันได้ของดีจังวะไอ้เคอะ
แชมป์ แชมป์ไม่ได้หรอกแชมป์พี่ไม่ให้หรอกแชมป์
<chuckles> บ้าเหรอพี่
พี่อยู่ใต้น้ำพี่ได้เปรียบ
เพชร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 ฉันเพชรฉัน
อะไรพี่
โอ้ยโอ้ยเรือเรือทิ้ง เรือทิ้งกู
โอ้ โอ้โอ้ ตกตกเออ
ก่อน
โอ้
เพชรเขาอ่ะใครแย่งเพชรเขาโดนตบอ่ะ
พี่ โอ้โหโหดอ่ะ
โหดอะเพชรเขาอ่ะเออ นี่ชุลมุนมาก
โอ้ยเรือโอ้ยเรือ
ได้เออเออเออ
เรือ
พี่ ซอมบี้
นี่นี่พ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 ี่กินนี่กินนี่
ไม่กิน
ชูกำลังดู
ไม่เอา
<chuckles>
กำลัง
ไปไหนเนี่ย
เอ้า
โอ้ยเรือพังพี่ขวัญลงน้ำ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 ว่ายน้ำเร็ว
พูดเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงแป๊บนึง อ้าอย่าทำร้ายเขาโอ้
โอ้ยสเกลยิงหัวแตกเลย
<laughs> อุ้ย <chuckles>
รอเขาด้วย
เออ
เต้มาแล้วว่ายน้ำมาสมน้ำหน้าไว้ไปแล้วลงน้ำว่ายน้ำไปขึ้นเรือดีกว่าไปเร็ว
โอ้ยจะตายแล้วทางขึ้นเรือมันอยู่ฝั่งนู้นมีสเกลอยู่อ่ะ
แม่เรือ
ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี
โอ้ตายตายตาย
ทั้งสองฝั่งมาแล้วมาแล้ว
ตุ๊บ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 
รอด้วย
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
โอ้ ยตีเขาทำไมอีเต้
ไม่ ไม่ให้ขึ้นเรือ
บันไดแห่งศักดิ์ศรี
ขึ้น
บันไดแห่งศักดิ์ศรีใครขึ้นก่อนชนะ
ไม่ขึ้น
เร็ว
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
ขึ้น
ที่เหลืออยากจะขึ้นมาอีก
อ้าวขึ้นแล้ว
โอ้โห เหี้ย
ทำไมอ่ะโอ๊ยเราจะขึ้น
ไม่แน่
เฮ้ยเจ๊ขึ้นมาแล้วอ้า
ชูแวบชูแวบนี่
save ก่อน save ก่อน
มามาขึ้นมาข้างบนไอ้ตก
พูดเลย
เรียบร้อยขึ้นมาแล้ว
ตายต่อหน้าเขาเลย
แอปจะเพิ่งตี
อย่าตีนะอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
แชมป์แล้วตีไปหนึ่งกล่องแชมป์ตีไปหนึ่งกล่องแล้ว
ฝั่ง ฉุบกัน
ไม่มันเป็นกล่องเฟลครับโอ้โหให้ให้อภัยกันหน่อยดิ
ฝั่ง กัน อ๋อเฟลเหรอมาตรงนี้กี่กล่องมีกี่กล่องหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้ากล่อง
เฟล ห้ากล่อง
จะมาทำลายรูปหน้าเรือธงโจรสลัดวันพีซเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดก่อน เดี๋ยวพี่เปิดก่อนนะพี่เปิดกล่องนี้นะ
โจรสลัดหมวกฟาง
อะไรนะติด
เดี๋ยวผมผมให้
บ้าอยู่ข้างในอ่ะโอ๊ย
โอ้ เออ รอดว่ะ
เอ๊ะ
พัง
พังหมดแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
หมดกันสิ่งที่ฉันมาทำมา
ใครเป็นคน ตก
เรือพัง
ชิปกดชิปแล้วก็ไปไม่ได้ว่ะมันต้องวางบล็อก
ไปได้นี่
เอาไปได้ไปได้เออมันมีบันไดอยู่
ขุดนะขุดนะ
อ่ะขุดเลยแชมป์ขุดแล้วต่อไปก็เหลือพีกับเต้อู้
อู้อู้
เออตก
ซอมบี้
ว่ะ
แชมป์ขุดแล้วใช่ไหม
ไอ้ใช่ครับผม
โอเคเราขุดแล้วเฮ้ยเราได้ไอรอนไปแล้วบาย
จะมาตีผมทำไมเนี่ย
โอ้ยทำไมเคสมันโชคดีอ่ะ มาเต้เขาขวาขอบขอบมันจะมีบันไดขึ้นมาแล้วก็เดินมาขวา
นะพี่เต้ไหนอะ
โอ้
เอ้ย
พี่เต้ไปไหน
ท้ายสุดมันจะมีเถาวัลย์อยู่เต้นี่ตรงนี้
ไหนอะ
ตรงนี้ตรงนี้
เอาเตี้ยเกิน <chuckles>
เออไต่ขึ้นมา
โอเคขึ้นมาแล้ว
โอเคตรงนี้มีกี่กล่องอ่ะพี่ก็ไม่รู้พี่วางมั่ว
มีสี่เอ้ยมีห้าเหมือนเดิม
หนึ่งสองสามสี่ห้ากล่อง
มีห้า
ห้ากล่องโอเค
ครับ อ่ะแล้วยังไง
ให้ใครขุดก่อนก็ได้เปิดเลยเต็ม
โอ้ย
<laughs>
ใครมันหวดกูตายเนี่ย
ยังโหดอ่ะ
เต้ทีพีมาเลยเต้ทีพีมา อ่ะแชมป์เปิดก่อนเลยค่ะตัดลิป
อ่านี่ครับกล่องนี้นะ
โอเคค่ะ โอ้ Ender Pearl เก่งดีอ่ะตาพี
อืม นี่ดีแล้วใช่ไหมเนี่ย <chuckles>
ยังดียังดีอุ้ยค่ะ
โอ้ ยายาเอือ
พี่เต้โหดขนาดนี้เนี่ย
ตามผมนะ
เปิด
บรรยากาศเหมือนแบบว่าอยู่ในหนัง อ่า การ์ตูนวันพีซแล้วก็ไททันรวมกัน
อ่า โอ้เออใช่ว่ะ
<laughs> เราอยู่เรือแมรี่ แล้ว แล้วก็ ก็มีไททันวิปริตกำลังมาฆ่าเรา
ใช่แล้ว
<laughs>
เซฟ
ข้างล่างมันมีกล่องไหม
เซฟ มีมีกล่องมีกล่องข้างล่างปะลงใต้ท้องเรือเลยค่ะ
ลง
เอ้าไอพี
ตูทำ
ไอพีมันกวนตีนเร็วทุก
เออ
โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง เอา คุณเลยครับ
คุณเลยครับคุณเลยครับ
ดูเขาทำดูเขาท
คุณเลยครับไปไปลงลง
ดู ดูคุณทำ
ดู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 เขาทำ
เอากล่องอะไรเก็บก่อนเอา
ค่อยเปิดแล้วแต่เรา
สุ่มสิบก่อนเนาะ สุ่มสิบก่อนไหม
ที่เปิด ที่เปิดสุ่มมันนี่กันดีกว่า
เปิดแล้วจ้า
ที่เปิด
ำพึ่งพึ่ง
นะ
ได้หนังสือมา
ที่เปิดโชคร้ายแล้วนะ
อย่าพึ่ง
อ่า โอ้ยเรือเป็นรู
ไปตามผมนะอ่านี่นี่
นี่โชคร้ายใช่ไหมเนี่ย
แอมดูนะ
โชคร้าย
นี่กล่องนี้
เฮ้ยอย่า อย่า เดี๋ยว เดี๋ยว
แชมป์อยู่ใกล้ๆดิมาอยู่ใกล้ๆดิ
ไม่
อะไรเหรอ
หน่อยต่อบอยเขาหน่อยเขา
ไม่
นี่เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยกล่องดีอัน
ขึ้นไม่
เดี๋ยวปุ๊บ
นี้กล่องดี
ต่อบล็อกขึ้นให้เขาหน่อย
อ่าโอเค
ต่อไงอะ
คืออะไร
ขอต่อวาง
ได้ไข่มังกร
ข้างล่างวางให้
มันเอาไปทำอะไรได้
เร็ว
เจ๊
ขึ้นไม่ได้
โชคดี
อะ
สักกี่ทีได้ไหม
อุ้ยน่ารักอุ๊ย
<laughs>
มันยั่วมันยั่วมันขึ้นบ่ได้
เอ้า
ทีพีไปแล้วกันนะเหนื่อย
ไม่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 อ้า
ส่งของเพิ่มไปให้พี่ขวัญ
ใครใครโดน
อันนี้อันนี้ร้ายเหมือนกันอันนี้ร้ายร้ายนะร้ายนะ
เป็น
ดอกไม้
เปิดแล้วนะ
อ่ะ
โดนขังลืม <laughs> ช่วยด้วย
ที่เนี่ย
เต็ง
ช่วยด้วย
เต็งเจาะน้ำหาป้าเต็งเหรอ
เตงเอาบล็อกมาปิดสิ
น้ำไหล
เฮ้ย
น้ำรั่ว น้ำรั่วเรือ น้ำรั่วเรือ
<laughs> ไฟไหม้เรือว่ะ
แตกแล้ว
นี่นี่นี่กล่องดีกล่องดี
น้ำรั่วเรือ โกอิงแมรี่พัง
เอา
มันก็
ช่วยด้วย
โอ้
พังอีกแล้วเฮ้ยอยู่ข้างบนแชมป์แชมป์ต้องขึ้นไปข้างบนขึ้นไปบนเรือขึ้นไปบน
ถ้าใครมันปิดรูเนี่ยเออหายใจไม่ออกไอ้
ไฟไหม้เรือไฟไหม้เรือพวกคุณตื่นไฟไหม้เรือเราเกิดวิตกจริตเอ้ยวิกฤต
เฮ้ยแอปเปิลทอง
ตลอดจริต
เรือไม่ไฟไหม้เรือแล้วแหละเราต้องอพยพขึ้นไปข้างบนเรือแล้วแหละ
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
ตายคาเรือตายคาเรือนี่สินะที่เขาเรียกว่าตายคาเรือ
จิงเกอร์เบลโอ๊ยอะไรเนี่ย
รดน้ำไป
นี่กล่องใคร
เออ
ฉันเอง
โอ้ยเรือพัง
สวย
โอ้เดี๋ยวเรือเรือ
มุนมากโอ้ยเกิดมาก็ตาย
โอ้โหเรือวันพีซพังเลยครับผม
เอ้าไอ้เต้ได้เลยวะไม่แน่
ไอ้เหี้ยกล่องลัคกี้กู
ไม่ยอมระเบิดอีกแล้ว
<chuckles>
โอ้ย
สวยสวย
ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
เขาได้เพชรเอง
ไอ้เหี้ย
<chuckles>
เอาโอเคตายแล้วรีบขุดเลยสิเธอ
อ้าวก็ดูทุกคนทำเป็นรูอย่างนี้จะขุดยังไงล่ะ
อยู่คนเดียวเนี่ย
<chuckles> พูดถึงรูนี่
โอ้ยไอ้เต้กูยังคืนไม่ได้อยู่
เป็น
เต้ก็ไปกวนเขาอีกเต้อย่ากวนเขา
เออโดดไปเลย
เฮ้ยเคโอ้เพชร
เจ็ดเค โอ้ยตก
โอ้ยแม่งจมน้ำหมดเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ถือว่าบุญมีแต่กำบังอะเค
เอ้า
ข้างบนมีป่ะพี่ขวัญดูให้หน่อยดิ
เอสเอสไปไหนอะ
โอ้ยอย่าตีดิวะเต้มึงจะตีกูตกลงมาทำไมเนี่ย
ไม่ให้ไปช่วยเค้กเก็บไงมันจะได้ไว
เอ็นเอสไปไหน
เฮ้ยมีไม่กี่เม็ดเอง
โอ้ ตานี้ไม่ค่อยได้อะไรเลยเอ้ยบ๊อบมาโอ้โทษ
บ๊อบตีแรง
ๆไม่ไม่ใช่บ๊อบอันนั้นอะเค้ก
บ๊อบบ๊อบ
เขาหน้าเหมือนบ๊อบขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้มันอยู่ข้างหลังเธอมันจะขึ้นมาเขาตีเธอบังเขาว่าต่อไปเราจะไม่สร้างด่านเรือหรือด่านที่มีน้ำนะ
น้ำจะทะลักอย่างนี้
ใครคิดใครคิดใครคิด
ไม่โอเคอย่างร้ายแรง ใครคิดใครคิดใครวะ
อืม
แชมป์อ่ะ
แชมป์แชมป์คิดแชมป์คิดเป็น
เอ้า จะโทษผม
แชมป์
เรือ
ได้ไงเนี่ย
อ่ะแชมป์คิดอ่ะ
พี่พี่ พี่ก็สร้างเรียกดูกับผมนะเนี่ยโอ้สิบแปด
หมดตัวหมดเนื้อหมดตัวแค่นี้แค่นั้น
พี่ขวัญ หลบพอดีเลยดวงดีสัตว์อะ เมื่อกี้เขาปาไข่ใส่พี่ขวัญอะพี่ขวัญเว้ง
เฮ้ย ทำไมเคเคได้เพชรเยอะมากอ่ะ
ฮะ ไม่ไม่นับนับคะแนนเลยครับ
โอ้โห กองหนึ่งชนะไปเถอะยอมแล้ว
เออ <laughs> ยอมแล้ว
<chuckles>
ไม่ต้องนับแล้วแหละดูจริงๆนะ
วิ่งดูคนอื่นดิคนอื่นเขาไม่ได้ถึงหกสิบสี่เลยพี่ขวัญได้แค่ยี่สิบกว่าๆพี่พีได้สี่สิบหกป่ะ
ใช่
เอ่อ
เต้น่าจะเป็น
เคเคแพ้
โอ้ยเคเคชนะได้ไงวะ
เต้ เออ
เอเคเคชนะ
นะฮะ
เต้น่าจะกะ
เฮ้ยแข่งเราเชียร์คนแรกชนะเลย
ใช่โหดมากนี่ไงคะเดี๋ยวทีนี้เราก็จะเอาของที่เรามีเนี่ยไปคราฟ
จ้ะเจ๊จ๋า กากสุด
ครับ
ก็
อ่า
ร้านเราจะให้เลเวลคนละเท่าไหร่คะ
หนึ่งแสนครับ
แปดล้าน
หนึ่งแสน
หืม เรื่อ
เค
ครับเอ็กพีหนึ่งแสน
งหาอะไรหนึ่งแสน <chuckles>
ทับทับ เอ็ก พี แล้วก็หนึ่งแสนเลยค่ะ
เฮ้ยมีธนูแบบ infinity สองอันน่ะแลกเปล่า
แรกเต้
แลกไรเต้อะมา
เฮ้ย
อยากได้ lucky potion น่ะใครมีสองขวดนะได้ยินอยู่แว่ว
ที่ potion สักขวดเลยอ่ะ
ผม
ๆเคเคมีใช่ไหม
ได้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 
มามามาเคเรามาทำสัญญากันดีกว่า
ค่ะ
ไหนแต่ก็ต้อง
<chuckles>
ค่ะ
ขอดูธนูก่อนขอดูธนูก่อน
ทำสัญญาด้วยนะ
เราลืมเราลืมกล่อง craft แน่เลยเดี๋ยวเรา craft แป๊บ
ไหนเต้อยู่ไหนวะ
นี่อยู่ตรงคราฟแล้วมันนี่นี่นี่อ่ะ
ใช่ไหมนี่
มีอาหารบ้างคะ
เข้าไปยังไงอะ
มีใครเก็บอาหารหรือ
นี่หลังหลังมึงอ่ะชิบหายมึงอ้อมไปไหน
ครับครับ
กินหน่อยใครเก็บอาหารไปบ้าง
อ่ะ
เช็คของเช็คของ
มีอาหารไหมอ่ะ ไม่มีใครสนใจเรา
ไงเค
ไม่มีไฟอ่ะไม่มีไฟไม่มี
ไง
knockback ไม่เอาแล้ว
มันไม่มีไฟทั้งคู่อ่ะ
เอาละ
งั้นเดี๋ยวเคนตายแป๊บแล้ว
ชอบครับ
<coughs> คุ้มเปล่าวะแลก
ก็
lucky potion เนี่ย
มาเอง
ผมครับพี่เคพี่เคสุดหล่อ
คุ้มค่ะพี่เค
นี่เหรอเต้
เออกูเรียกพี่วันหนึ่งเลยวันนี้กูขอไฟคนอื่นมั่ง
อ่ะเอาไปเอาไป
เย้
มีเพชรไหมขอเพชรมั้งดิ
อ้าว พี่ขวัญในกากไงโถชุดเพชรเต็มยศเลยนะเนี่ย
อะ ไม่เต็มยศแต่มันไม่ได้
ของกากอ่ะ
ของอ่ะมีเยอะกว่านี้ปกติพี่พูดเลยว่าได้ของเยอะกว่านี้เยอะอันนี้ได้น้อยมาก
โอ้โห อ๋อ อ๋อครับผม
ดาบกระดอย
ดาบกระดอย
ดาบกระดา
เฮ้ยไม่มีเพชรทำรองเท้าอ่ะ
แลกเมเต้
มีอะไรแลกอ่ะ
ไม่มี
มีอะไรแลกกับมึงอะ
กูไม่มีเลย
เอาลูกธนูอัปเกรดก็ไม่ได้นะเนี่ย
มีแอปเปิลทองไหม
มี
เยอะไหม
มีนิดนึงสามลูก
ว่าหน่อมีมีนิดนึงด้วย
มีแอปเปิลทองกัน
แอปเปิลทองกูไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหมือนนะแอปเปิลทอง มีแต่แอปเปิลทองธรรมดา
อยากรู้
คือ ตอนนี้เราไม่มีธนูเลยอ่ะมีใคร
แชมป์ ครับ แชมป์รู้วิธีใช้หนังสือไหม
ไหมอ่ะ
ใช้หนังสือเอ่อก็คือว่ามันต้องเอาไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยกับไอเนี่ยกับไอเนี่ย
อ่าฮะไงอ่ะมันใช้ไม่ได้อ่ะ
อันเบเกริง
เอ้าทำไมอ่ะไหนไหนเอามาให้ผมดูก่อน
ของมันคนละอย่างกับเป่าเต้ของอะไรหนังสือมันบวกสถานะอะไร
โปรเทคสาม
มันอัพชุดได้ไม่ใช่เหรอ
มันมันใส่ไม่ได้
เอ่อผมไม่รู้สิครับถ้างั้น
<laughs>
แชมป์ทำได้ไหม
ใช่แพ้แน่เลยอ่ะ
นะ เอาเสื้อลองดูก่อน
ชุดมีแต่ protection protection อย่างเดียวอ่ะ
อ๋อไม่ได้มัน ไม่อาจจะให้มันแบบเพียวๆแบบไม่ต้องอัปเกรดแล้วก็ไปอัพอีกทีหนึ่งครับ
อื
มันเป็นเขาเรียกว่าเจาะจงเลยแต่ถ้าเกิดว่ามาอัพแบบนี้มันสุ่ม
ม
อ๋อใช่
ครับ
อืม
ทำไม่ได้ว่ะเต้กาก
ร้องไห้ทำไมครับผม <laughs>
ถ้าเกิดมันทำได้คือเราจะชนะแล้วไงเออ
ที่เขาอยากใส่
เอาก็ต้องก็ก็เอาแบบว่าเพียวๆไม่ต้องอัปเกรด
มา พี่ขวัญขอแครอทหน่อย
เฮ้ยโอ้ย
ฟัน อุ๊ย
เขาไม่มีเหมือนกันเต็ง
อย่าดิ
เสกเลย
แรงไหม
ก็เสกจิ
แรงแรงแรง
เข้าไปเท่าไหร่เมื่อกี้กี่ดวง
แรงไง
อุ้ยสามดวงว่ะเมื่อกี้เข้ากี่ดวง
เข้าเดียว
เคเคเคนเคนพอแล้วเคนกากก็
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
กาก
หนึ่งอ่ะ
กี่ดวง
เคนพอแล้ว
โอ้ยตายโอ้
<laughs>
โอ้ยเฮ้ยขออาหารมั้งดิจะตายแล้วอ่ะ
นี่ไงเต้
โอ้
โอ้ย
ยืมโปรอยู่
นี่ให้แครอทเขาบอกว่ากินแครอทแล้วจะฉลาด
แอป ไม่กินแครอทเราต้องกินทุกคนนะเดี๋ยวมันจะโกง
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วอ้าวเราอิ่มแล้วกินได้ไหมอะ ไปวิ่งให้หิวแป๊บงั้นอะ
เอ้าเพื่อ
แครอท
เอาจะได้กินไงเต้บอกเดี๋ยวไม่กินแล้วมันจะสถานะไม่เท่ากัน
ใช่เหรอวะ
ก็
<laughs> ไม่ใช่หรอกแรดอย่างนั้นอะ
โอเค
โอเค
เออ
โอเคโอเคอะไรได้ใครมาวางอะไรบังตรงนี้คะเนี่ย
โอเค เราเราเอง
มันจะวางทำไมคะ
สัญลักษณ์ไงครับ <laughs>
เราออกเลยค่ะคุณคะ
เซ็งอ่ะ ของมันอัปเกรดไม่ได้หนังสือก็ออกจะโหด
ขวัญขวัญ พี่ขวัญครับ
เคนบอกเลยว่าเคนไม่มีธนูแค่นั้นแหละ <laughs>
เน่เน่เน่โชว์โชว์
แพ้แน่นอนอุ้ยเต้งมีอีกไหมอ่ะมีใครยังเหลือคันธนูกับ
นี่ที่เอามาจากเต้
ไหม
เราไม่มี
อ่าผมมันก็ไม่มีเหมือนกัน
เคเคมีไหม
ไม่มี
ไม่ได้เลยอ่ะพี่เปิดมาพี่ได้แต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้คันธนูเลยอ่ะโอเคพร้อมและรอ
เราให้นี่แล้วพี่ขวัญเราให้นี่
เดี๋ยวคือคือคือฟันชนชนชนละมุนเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่สองคนค่ะเป็นคู่คู่แชมป์อยากเลือก
แชมป์แชมป์จะสู้กับใคร
อืม
โอ้โห ทำไมให้เลือกเนี่ย
สู้กับเคเลยจริง
เฮ้ย
เออเคนี่โหดนะแชมป์ถ้า
ๆอ่าถ้าแชมป์ชนะได้เดี๋ยวว่าสุดยอดอ่ะ
ถ้าแชมป์ลงเคได้อะ สบายแล้วพวกพี่นี่กากจริงๆ
ใช่เหรอ
จริงๆเคมันชนะทุกครั้งเลยเอาสู้กับเคไปเลย
ใช่
ไม่
เอางั้นเลยเหรอ
เออ
อ่า
เก็บไว้คู่ชิงไงแชมป์แบบเก่งๆแล้วค่อย
ผม
ไม่
เจอกัน
กลัวนะ
ได้เคมันต้องสู้กับแชมป์แล้ว
อ๋ออยากเขาอยากเป็นคู่ชิงกับแชมป์งั้นแชมป์อยากเลือกคู่
แล้วอ่ะแล้วแล้วคิดผมคิดว่าผมจะอยู่ถึงคู่ชิงไหมเนี่ย
ไม่แน่เออจะเลือกพี่ขวัญหรือเลือกพี่เต้แค่นั้นแหละ
โอ้โห พี่ขวัญก่อนแล้วกัน
โอ้
เป็นกรรมกูอีกแล้ว
กากสุดอีกแล้วน่ะ
<chuckles> มาพี่ขวัญ
คิดผิดแล้วสู้กับเจ๊อะ
ใช่ โอเค
หนึ่ง
สามสองหนึ่งตัดริบบิ้นไปเลยไม่มีธนู ไม่มีธนู
อุ้ยถ้าดูว่าติดไฟด้วยเต้
ไม่มีธนู
หาย ไปไม่ได้เฮ้ยกูก็มีว่ะ
ให้อีเต้ เดี๋ยวมาแอบดูข้างหลังนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะตายเอา
ยิงเข้าไปใกล้หน่อยสิครับอย่ายิงอย่างนี้สิครับผมไม่เล่นนะครับผม
งั้น
<chuckles>
ผมเล่นยากมากเลยครับโอ้โห
พี่ขวัญเขา game mode ตอนนี้ได้ใช่ไหม
นะครับ ได้ได้ได้
game mode บินดูจะได้ไม่ตายเต้ฉลาดเลย
หมดเลย
โอ๊ยจะตาย
มาสองเลือดสองเลือดพี่ขวัญโอ้ยเหลือสามสี่ห้าแล้วโอ้ยพี่ขวัญจะตายแล้ว
เย็น
เออ
โอเคครับ
เจ๊แม่งกากกว่าที่คิดแฮะ
บอกมันไม่มีของอะไรเลย
มาพี่เต้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สู้กับเต้ก่อน
อ๋อโอเคเข้าใจนะ
เฮ้ยกูเพกแล้วใช่ไหม
ไม่หรอกเต้คิดมาก
เฮ้ยโห
มาดิ
อะไรอ่ะพี่ขวัญ
ฮะ
ดูดิ ถ้าถอดชุดก็คือว่าแบบ
ไม่เห็นน่ะแต่ว่ามันไม่มันต้องใส่ชุดอยู่แล้วแหละมันต้องป้องกันไง
มา
เขามียาดีไงสองตัวเนี้ย
แป๊บนึงยังยังไอ้เหี้ย
เขาตีกันหรือยังเนี่ย
เอาแล้วครับเริ่ม้
ไอ้เต
อันนี้เริ่มยังเริ่มยัง
มันตีแรงเลยวะเจ๊
มันตีเราตั้งแต่ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยตีคนแรงเลยสัตว์
<chuckles> หลบหลบหลบ
หลบหลบกรรมการหลบเดี๋ยวโดนลูกหลง
อือหือ เฮ้ยยัง
เต้
อืมเกือบโดนเมื่อกี้
ออกไป กูไม่สู้คน
ตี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 
ออกไป
อุ้ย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 
ดูดูเลือดยังไงอะ
โอ้ย
อืม
ขี่โคตรแรงอ่ะ
เดี๋ยว เดินมาตั้งสอง
เอ้ยไอ้เค้ก
เรียบร้อย
เออ
โอ้โห
เรียกว่าสมปากแชมป์จริงๆนะ
บอกแล้วลัคกี้บอกยามันไม่โหดนะ
แชมป์ได้สู้กับ Uke จริงๆด้วยรอบตัดสินว่าใครชนะนะโอ
อะไรเนี่ย
ให้ทายไหมว่า
้
มา
ใครชนะ
ให้
เฮ้ย
เราว่าเคชนะ
เออชนะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาหนึ่งสองสาม
ไปเลยไปกินแอปเปิลแล้วสู้เลย
ไหนแชมป์วะไม่อย่ายืนติดกันสามคนด้วย
นี่แชมป์คนกลางไงยิงธนูอยู่นั่นน่ะ เรามาหลบอยู่ใต้ต้นไม้ดีกว่า
สงครามระยะประชิดระยะไกล
เจ๊เขารู้ผมว่าเนี่ยมัน
เออเข้ารูเดียวไม่รูเดียวจะไม่เห็น โอ้ยตอนนี้นะคะฝั่งตรงข้ามเขายิงธนูกันรัวมากค่ะไม่มีใครกล้าวิ่งเข้า
โอ้
ประชิดเลยค่ะไม่มีใครนะคะ
อย่าให้เคเข้าประชิดแชมป์ไม่งั้นแพ้แน่
อ่อนอ่อนอ่อน
ดูมันตีนะดูมันตี
โอเค โอเคนี่แบบเลี้ยวหลบเลี้ยวหลบ
เฮ้ย
หลบ
เอาอ่อนให้เขาไม่ดูดูเลือดไว้
อุ้ยอื้อหือ
บอกแล้วอย่าให้มันเข้าประชิดยามันโกง
จังหวะนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
แชมป์ติดไฟ
มันคืออะไร
มันคืออะไร
เมื่อกี้แชมป์กับตายเนี่ยนี่ไม่ตีต่อ
บอก
คิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอื้อหือ
จังหวะนี้ครับ
อุ้ยนี่กูไม่ยิงมาทำไม
เฮ้ย
ของแถมของแถม
มันมันร้อนอ่ะประเด็นอ่ะ
ไม่ใช่ฝาแฝด
ของแถมไหม
โอ้ยไม่เอา
เอ๊ะเรามาตีกันสองคนเรามา
เฮ้ย
การ
โอ้ยร้อนอ่ะ
ร้อนลงน้ำเลยค่ะ
มันเฮ้ย หายลงน้ำ
เอ๊ะมีของไหม
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
มันเรามาถือดาบตีกันสองคน
อ้าวตายแล้ว
ระหว่างรอ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ตายแล้ว
บอกแล้ว
เอ้า
โอ๊ย
โอ๊ย
เท่าไหร่เนี่ย ไม่โดนวะ
โอเคกินยาอะไรไปคะ
ยาบวกแอคแท็กค่ะร้อยยี่สิบ
นี่ไง
โอ้โห
ไงล่ะ
อันนี้ใครจะสู้ได้ไอ้บ้า
ผมไม่เห็นเลือดอ่ะ
ไม่เห็นเลือดเพราะไม่ได้ลงมอดเลือดดูเลือดไง
อ๋อชีพหายแล้ว <chuckles> แล้วเมื่อกี้อ่าพี่เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ
เต็ม <laughs> กินแอปเปิลทองไปไง
ยาด้วยเขามียาแล้วเขาก็กินแอปเปิลทองด้วยนะคะซึ่ง
ยามันไม่ได้บวกเลือดไม่ใช่เหรอ
นี่
เดี๋ยวถามน้องๆก่อนน้องๆไงดีหรือว่าเราจะไม่เอายาลักกี้มาสู้กัน
ไม่ไม่มันไม่ไม่เอามาสู้ดีกว่าเราเล่นแบบเพียว
อ่าน้องสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะว่าแบบเฮ้ยพี่มียามันขี้โกงไปคนไม่มียาก็แพ้สิอะไรอย่างเงี้ยเออคอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่ต้องเอายาก็ได้แบบสู้แบบแค่คราฟของมาสู้กันก็ได้อะไรอย่างงี้นะคะอืมก็ลองดูนะคะน้องๆโอ๊ยตีเขาทำไม
จะร้องไห้ ครับ
เข้าใจเหรอ <laughs>
เฟียวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
ๆโอ้โหดูมันตีดอกเดียวตาย
โอ้โห
โอเคค่ะแชมป์ในวันนี้นะคะก็คือน้องแชมป์จริงๆด้วยน้องแชมป์ได้แชมป์เก็บเพชรเก็บทองเองนะคะ
แชมป์ตาย
ครับผม
เคสไล่ไล่ฟันกูดิอึ๊บปุ๊บ
ส่วนส่วนน้องเนี่ยนะคะ
ได้ได้ได้เต้ได้เฮ้ยทำไม
ได้
ตายเองดีกว่า
มึงออกมา
ไปค่ะ
กูตายเอง
โอ้ย
เดี๋ยว
ฟัง
เต้ว่าตายเอง
สิ
ดูมันฟัน
ฮะ
โอเคค่ะวันนี้นะ
อ๋อเขาไม่มีหน้า
คะ
เขาไม่เห็นนะ
ช่างมันเถอะ แต่เธอล็อกผลอยู่อ่ะ
<laughs>
ตายไปดิ
ไม่เอาไม่ตาย
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs>
วันนี้นะคะ แชมป์นะคะ ในการเก็บเพชรเก็บทองนั่นคือพี่แชมป์ KRK นั่นเองนะคะ
<laughs>
คือพี่ชนะนะคะ นั่นคือแชมป์เก่าของเรานั่นเองนะคะ พี่พีนั่นเองค่ะ แชมป์ร้อยสมัยนะคะเขา
เย้
สมัยเลยค่ะ
<chuckles>
ได้ยาทุกสมัยเลยไง
ใช่ ต้องตั้งชื่อเขาว่าแชมป์ร้อยสมัย
ร้อยสมัย
ก็
โคตรแก่อะ
ยาด้วยเล่นยาเยอะ
เออ เล่นยาเยอะก็อย่างเงี้ยแหละ คนเล่นยาดูดิหน้าตาเออนี่เลือนลางหมดแล้ว
ติดอ่า
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ part หน้าอยากให้ใครมาก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เยอะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายเมื่อกี้ใครว่าฉัน
ย ทำร้ายเขาอ่ะ